สวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมวันนี้อยู่กับเกม GTA San Andreas นะครับผมนะนี่วันนี้เรามากับเสื้อ God Wood นะครับ I Got Wood นะฮะจริงๆก็มากับนี่ประมาณ 3 คลิปแล้วอันนี้น่าจะเป็นคลิปที่ 3 ที่ใส่เสื้อ I Got Wood นะครับนะซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำภารกิจเป็นภารกิจเกี่ยวกับSweet นะครับนะเป็น Escape from Prison นะเป็นพื้นที่เหมือนจะให้เราหนีออกจากพื้นที่อะไรสักอย่างผมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าเราก็จะไปเล่นกันเลยปะ อยู่ตรงนี้นะครับก็มาที่ตัว S ตรงบ้านสีสวีทนะครับนะส่วน mod ก็ใต้คลิปเหมือนเดิมพร้อมเครดิต สนใจไปโหลดได้เลยนะ เล่นฟรีอะไรฟรีเนาะ ว่ามัน Escape from Prison น่าจะเป็น mod เหมือนจะเป็น in a one day ในวันหนึ่งปะ Sweet was being secret by Sweet ก็ได้โดนจับจากตำรวจ เจออะไรเหรอ ฉันเจอปืนกับกระสุน100 นัด โอเค Mr. Johnson could you under listen but not my weapon อะไรวะ นั่นไม่ใช่เว็บนั่นไม่ใช่อาวุธ I can say but what taken is finally ลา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 อ๋ออ๋อเอ้ยผมพอได้อยู่พอได้อยู่ผมพอได้อยู่ Who is calling me มีใครโทรหาฉันน่ะ ผมลืม ลงมา Hello who is this อ๋อ มันไม่มี mod ไอ้มันไม่มีเสียงลืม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  What's wrong bro โอเคโอเค what อ๋อ What happened why you released โดนจับเหรอ I was being police and they <laughs> เออ มันเป็น mod ที่น่าสนใจดีนะ Thanks Carl Good luck Okay bro don't worry I need to make plan จะต้องคิดแผนเนาะ CJ and his friend then make a plan At the night อ๋อ โว้อะไรวะเนี่ย เยสวันนี้ไม่ค่อยเล่นใหญ่ว่ะ Are you ready? Are you ready? Yes Carl นี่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  เยสโคตรตึงโคตรเอาโคตรอันตราย เกินปุยมุย Get in the car โอเคเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะสำหรับใครที่อาจจะไม่เข้าใจนะเออผมพอเข้าใจเนื้อเรื่องอยู่เข้าใจเนื้อเรื่องอยู่ เนื้อเรื่องมันประมาณว่า สวิตเนี่ยโดนตำรวจจับนะครับ เพราะว่ามีอาวุธอยู่นะครับ แล้วก็สวิตก็พูดประมาณว่าอันนั้นไม่ใช่อาวุธของเขานะครับนะ นั่นแหละแล้วก็ถูกจับไปเนาะก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะว่าอะไรยังไง หรืออาจจะเป็นอาวุธของสวิตนี่ก็ไม่รู้นะเสร็จแล้วสวิตเนี่ยก็โทรมาหา CJ นะ CJ ก็ รับแล้วก็ มีการคุยกันนะว่าเกิดเรื่องอย่างนู้นอย่างนี้ขึ้นโดนตำรวจจับข้อหาอย่างนู้นอย่างนี้ แล้วก็ CJ ก็ได้ คิดแผนนะครับในการน่าจะช่วยสวีทนั่นแหละประมาณนี้เนาะ สวีทโดนจับก็เพราะอาวุธเรื่องอาวุธนั่นแหละ ผมน่าจะคิดถูกนะน่าจะอ่านถูกโอเคปะ โอเค you all wait here ทุกคนรออยู่นี่ โอเคครับ ต้องลงใช่ปะ Make to way back door โอเคเราต้องไปที่นู่นนะครับผมจะใช้ปืนติดจุกกันแล้วกันเนาะ อ๋อรู้สึกว่าจะต้องปีนปุ๊บ โอเค นี่ปืนติดจุกผมก็ลงมาใหม่เป็นไงโคตรโคตรตึงโคตรเอาโคตรอันตราย เดินสวนแม่งมาเลยตำรวจ ต้องเข้าไปในสถานีตำรวจเหรอวะ ใช่ปะ ผมคิดว่าน่าจะใช่นะ หรือผมมาผิดที่วะเนี่ยเวรกรรม ไม่ผมมาถูกแล้ว ถือปืนเอ้ยไม่เราต้องมือเปล่าดิ เวรกรรมกูมาผิดที่แน่เลยโอ้ขออภัยทุกคนขออภัยขออภัยโอ้ย หรือว่ามันอยู่ข้างล่างวะไอ้ที่จับอะ ข้างล่างตรงนู้นเลยอะ ข้างล่างตรงพื้นมันจะมีทาง ลงไปข้างล่างเออผมว่านี่ก็น่าจะฝั่งนี้นะ ช่วยสวีทโอ้ผมมาผิดที่ขออนุญาตขออภัย ที่ไม่ค่อยจะเรียวเท่าไหร่นะครับนะช่างหัวแม่ง เออน่าจะตรงนี้ นั่นไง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  ทางนั้นนะครับนะจริงด้วย อุ้ย อุ้ยดังแล้ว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 รีบเข้า โอเค ช่วยสวีทช่วยสวีทช่วยสวีทสวีทอยู่ไหน ฮัลโหลพี่ชายผมมาช่วยแล้วเอาเวนนี่ห้องน้ำโอ้โหมีดิวโดด้วยเวรกรรม <laughs> อยู่ไหนอ่ะ อ๋อ สวิตอยู่นี่สวิตอยู่นี่สวิตอยู่นี่ โห Get up bro this is CJ ตื่นพี่ชายนี่ CJ เอง รีบเข้ามาเร็วๆพี่ชายโอเคพี่ชาย โอเคเราต้องไป อะไร Find the core อ๋อ the gap this weapon โอเคปะพี่ชายมีปืนละโอเคเราได้ออกต้องหนีออกไปจากที่นี่นะครับนะ คิดว่าน่าจะมีตำรวจดักรออยู่ข้างนอกเนาะ ปะ แน่ๆ ผมเตรียมปืนกลเลยแล้วกันนะผมไม่อันนั้นละ พี่ชายปะ สวิตนายต้องออกมากับฉัน เอาเวนไม่มีเลยเหรอ อ๋อแล้วสวิตอยู่ไหนสวิตไม่ออกมาหรือออกมาแล้วเนี่ยเวรกรรม หรือเราต้องพาสวิตไปฝั่งโน้นวะเนี่ยแป๊บนึงผมขออนุญาตนะอุ้ย ยิงเลย หรือเราต้องพาสวิตออกฝั่งออกวะผมจำไม่ได้ ไม่ได้จำไม่ได้ผมไม่ได้เคยเล่นมาก่อนอะ แล้วผมมาจากฝั่งไหนวะผมก็ลืมวะ ช่างแม่งแล้วกันผมออกไปเลยดีกว่า โหแล้วใครมาอยู่ตรงนู้นเลยวะน่ะทำไมเราต้องไปตรงนู้นเลยอ่ะ งั้นผมเสกรถเลยแล้วกันนะครับนะเพราะว่าผมไม่รู้แล้วว่ามันต้องทำไงต่อ ซานเชสแล้วกัน โอเคหวังว่าเสียงจะไม่ดังรบกวนเนาะ แหมไปเลย โหต้องไปไกลเลยนะเนี่ย Mod มันแปลกๆนะเอาจริงมันก็มีทั้งส่วนดีแล้วก็ส่วนแย่แต่ว่า ผมคิดว่ามันก็ดูเล่นใหญ่ดีนะ ไปงั้นเราไป แล้วไอ้สวีทกับไอ้บิ๊กสโมกมันไม่ใช่เรเดอร์กับบิ๊กสโมกมันไปไหนวะเมื่อกี้มันตอนแรกมันก็ รอเราอยู่ข้างนอกมันหนีเราไปแล้ว ไม่แน่ใจเหมือนกันนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็คือสวิตช์ก็คือหายไปเลยกูละงงกับ Mod มันจริงเลยวะ Mod มันจะไปป่วยหน่อยนะครับนะก็ขออภัยด้วยแต่รู้สึกจะเป็นคนสร้าง mod ก็จะเป็นน่าจะเป็นคนเดียวกับ mod ที่แล้วนะ mod อะไรนะ mod ไอ้ดรักอะ ที่ไป ยิงตำรวจที่ค่ายทหารตรงนั้นแหละ ใช่นะคนสร้าง mod เดียวกันเลยแต่ mod ที่แล้วก็ทำออกมาดีนะ แต่ mod นี้มันก็ไม่เลวมันก็อาจจะมีผิดพลาดนิดหน่อยนะคนเรา ต้องเข้าใจนะครับนะ โอเคผมมาเริ่มเล่นใหม่แล้วนะครับโอ้โหเขาก็ให้เราตอนนี้เราโดนตำรวจจี้นะครับโอ้โหออกมาข้างหลัง no way try อะไรวะ โอเวนกำ นี่ไงล่ะก็มาดิครับนี่ ผมมาเริ่มเล่นใหม่เมื่อกี้ผมไปมั่วมากขออภัยด้วยนะครับนะที่อ๋อพาเสียเวลาเลยโอ้ ก็คือขี้เกียจลบคลิปด้วยวะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูไปอีกทีว่าเราต้องทำไง โอเคเราต้องกลับไปที่รถนะครับอุ้ยเวรกรรม ได้มาดิครับ สวีทมาเร็วพี่ชาย รีบวิ่งสิพี่ชาย โอ้สวีทกูโอ้สวีทกูเมากาวเวรกรรม เร็วๆ เชี่ยเอ้ย สวยสวีทสวย ตามมา ต้องให้สวีทตามมานะโอเคปะ ตามไหมตามมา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 โอเคปะ ปีนเป็นไหมเนี่ยเวรกรรม โอ้ยปีนเป็นว่ะฉลาดเหลือเกิน คิดว่าจะฉลาดขนาดนี้ โอเคปะ อ๋อไม่เอา ไม่ใช่คันนี้ สวีทรีบขึ้นมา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  โอเคครับผมลุย รอบนี้แหละเราต้องไปตามจุดนั้นนะครับโอ้พาเสียเวลาเลยทุกคนขออภัยด้วยจริงๆ คือผมออกมาผิดทางเว้ยรอบนั้นน่ะผมออกมาทางประตูหน้ามันไม่ใช่เว้ยมันต้องออกมาทางประตูหลัง เราต้องเข้าประตูหลังเข้าประตูหน้ามันไม่ดีนะหยอกหยอกหยอกใช่ผมบอกเข้าประตูหลัง ก็หมายถึงเข้าประตูหลังไงหยอกอะไรวะ เมากาวแล้ว เกินปุยมุ้ย อ๋อต้องกลับบ้านโอเคปะ <laughs> พูดอะไรของกูเนี่ย อุ้ยโหตำรวจดักเต็มเลยโอ้เวรกรรม เชี่ยรถกูระเบิดแน่ๆยางแตกแล้ว เกมแน่ๆ CJ เกมแน่ๆฮึบ ยัง เหลือ3หน่อพี่ก็ไปต่อได้ชึบ Thank you for saving me Sweet ขอบคุณที่ช่วยฉันนะไม่เป็นไรพวกเราก็ด้วยความยินดี I have a little money ฉันมีเงินเล็กๆน้อยๆปะ อ๋อ ตำรวจตามมาแล้วไม่นะ No โอ้ย 5,000 ดอลลาร์ โหแล้วตำรวจมันใช้ shotgun อ่ะดูดิ มาดิกู shotgun บ้าง มาดิมาดิ อ๋อ5,000นะ5,000 ดอลลาร์โอเคก็ประมาณนี้สำหรับ mission นี้ก็ขออภัยทุกคนที่ทำให้เสียเวลาไป แป๊บหนึ่งเลยนะครับนะมันเป็น quest ก็เล่นประมาณนี้แหละเนาะ ก็รู้สึกว่าจะเป็นคนผู้พัฒนาเดียวกับภารกิจไอ้ drug ของคลิปที่แล้วนะครับใครสนใจก็ลงไปเล่นได้บอกเลยสนุกมาก โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากเพียงนั้นละกันนะครับผมเจอกันคลิปหน้าจะเป็น mod อะไรก็รอติดตามกันได้นะครับผมนะ ช่วงนี้ก็ mod ภารกิจก็จะมารัวๆหน่อยเพราะว่าเจอเยอะไง ผมเจอช่วงไหนผมเจอ mod อะไรก็จะมาแจกนะ mod นั้นแล้วนะครับนะตามยถากรรม <laughs> โอเคไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆคลิปหน้าเปลี่ยนเสื้อดีกว่าเนาะ ใส่เสื้อนี้บ่อยละ God Wood ใส่3คลิปแล้วปะ I got Wood แต่มันก็เท่ดีนะจริง โอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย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 